สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เห็นไหมครับยูคาคณาเงินแสนนะครับ ของคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยลงไว้ พามาดูนะครับว่ามันได้เงินแสนจริงหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วก็ มันได้มากกว่านั้นนะครับ ที่ปลูกยูคามา อันนี้ต้นยูคาตัวนี้ปีกว่านะครับ พอดีมีพ่อค้าติดต่อว่าจะมาซื้อต้นยูคาผมก็เลยมาดูนะครับ ความสูงของต้นนี้ถ้าตัดท่อน2 เมตรก็น่าจะได้ประมาณอยู่4ท่อนนะ ต้นนี้ขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้ 20-30 กิโลต่อต้นนี้ได้แล้วนะครับ ต้นที่ขนาดใหญ่กว่านี้ก็น่าจะได้ มาดูฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งนี้ แถวนี้1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฝั่งนี้ ตันหนึ่งนี้ได้นะครับ ตันหนึ่งได้แล้ว คงเห็นนะครับ ในช่วงนี้ ตันละประมาณ1,000 กว่าบาทนะฮะ10 กว่าต้นตรงนี้ทำไมถึงบอกว่าตันหนึ่งได้ ก็ต้นละประมาณ100 โลนี้ได้นะครับ100 โลคิดมาจากไหนตัวนี้ก็ประมาณ ความสูง สูงมากเลยนะครับ สูงมาก ให้ดูใกล้ๆนะครับ ต้นโตนะครับไม่ใช่เล็กๆ ต้นหนึ่งก็100 กว่ากิโล เดี๋ยวพาเดินดูใกล้ๆนะครับ ดูความสูง โตเร็วมากเลยนะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงใน หน้านี้นะครับหน้าแล้งตรงนี้เมษาตรงนี้ ก็คือไฟ ดังนั้นต้องมาตรวจสอบดู บ่อยๆนะครับ ระยะห่างระหว่างต้นพอดีมันมีแถวเดียวต้นเดียวนะครับระยะห่างระหว่างต้นที่ผมปลูกก็1 เมตรนะครับ เป็นพันธุ์เนื้อเยื่อ ชัยโยนะครับ ก็มีเพื่อนพี่น้องถามนะครับว่า ระหว่างพันธุ์เนื้อเยื่อกับพันธุ์พื้นบ้าน ปลูกพันธุ์ไหนดี ถ้าต้องการด่วนๆเร็วๆสวยงาม ก็พันธุ์เนื้อเยื่อนะครับแต่ก็มีต้นทุนนิดนึง ที่ผมซื้อมา ตอนที่ผมซื้อก็ราคา2.50 บาทนะครับ ในช่วงนี้ เป็นเกรดอยู่นะครับ3 บาทก็มี3.50 บาทก็มี ประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆ เดินให้ดู รวมต้นยูคาที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะประมาณ1,000 กว่าต้น โดยเฉลี่ยแล้วก็ ตีเฉลี่ยผมจะจำหน่ายก็ต่อเมื่อราคามัน ถ้าน้ำหนักก็จะประมาณ1 ต้นก็เกือบ100 โลนะครับ1,000 กว่าต้นก็ให้ท่านคูณเอาเองนะครับว่าจะได้กี่ตัน